ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับช่อง Deck Vanguard Shop วันนี้เราจะมารีวิว VGT-LD-01 ของซูซึงาโมริเลนกันนะครับผม Shadow Paladin Diablo โอเคมาดูด้านในกันเลย ด้านในนะครับผมก็จะมี sleeve ซูซึงาโมริเลน Diablo แล้วก็มี deck ก็มีdeck case เอ้ย deck case จะมี promo ผมเป็น counter power แล้วก็แถม counter power ด้วย เป็นอัศวินทวินกูดรีโรเตอร์เมื่อโจมตี hit vanguard ค้นหาเกรด1หรือต่ำกว่าจากกองการ์ดคุณหนึ่งใบ call rear guard แล้วสลับกองการ์ดของคุณ แล้ว counter power 2ใบ ผมขออนุญาตเก็บก่อน นี้เลย โอเค กล่องก็ไม่ต้องไป ต้องรีบ มารีวิวเจ้าตัวนี้กันก่อนเลย ก็ในซองก่อนนะ ซองก่อน โอเค มาดูเจ้าตัว deck กันเลย อันนี้ซื้อมา deck เดียวก็เล่นได้เลยนะครับ มาดูด้านในกันก่อน โอเค เปิดมาเนี่ยก็จะเจอเกรดสีเลย เป็น อัศวินทมิฬ Phantom Buster Diablo นะครับผม skill ก็คือ counter blast 1นะครับ เลือกการ์ดที่ชื่ออัศวินมังกรทมิฬ Phantom Buster Diablo คว่ำ ที่ G Zone หงายหน้า แล้วก็ ถ้าที่ G Zone มี 2 ใบหรือมากกว่านะครับ unit นี้ได้ 10,000 แล้วก็บวกอีก1 critical แล้วก็ auto นะครับ เมื่ออยู่ที่ vanguard เลือก retire rear guard ของตัวเอง 3 ใบ และเมื่อโจมตี vanguard เนี่ยสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายคู่แข่งไม่สามารถ retire rear guard ของตัวเองได้2คู่แข่งสามารถ retire rear guard ของตัวเองได้ 2 ใบ ถ้า rear guard ไม่ถูก retire ในการต่อสู้นี้คู่แข่งไม่สามารถ call ลงช่องการ์ดได้ก็คือไม่สามารถการ์ดได้ ได้มา 4 ใบนะครับผม จากนั้นเป็นจอมเวททมิฬผู้ยิ่งใหญ่ เบลดแฮมคานะครับ skill G-Break 1 counter blast 1เมื่อ unit ตัวนี้โจมตี hit vanguard สำเร็จทำการจ่ายค่า cost ค้นหาเกรด1หรือต่ำกว่าจาก call ให้มา 4 ใบเหมือนกัน ขออนุญาตพวกของเนี่ย ผมขออนุญาตเอาออกไปก่อนนะครับ โอเค โอเค เอา Phantom Buster มาวางตรงนี้ไว้ก่อนเลย เกรด4มาถึงเกรด3ตัวนี้นะครับ4ใบให้มา4ใบ จากนั้นเกรด3หลักของเรา Blaster Dark Diablo นะครับผม skill ของมัน skill ของมันนะครับก็คือ G Break 2 ถ้า unit นี้ถูกทำการ stride มีคำว่า Blaster Blade ในชื่อการ์ดบนมือ ได้รับ เกรดบวก3ถ้า G Unit ตัวนี้ทำการ stride มีคำว่า Blaster ในการ์ด บนมือคุณจะได้รับ บวกสะเกรดบวก3ถ้า turn คุณมีการ์ดชื่อว่าอัศกรทมิน มังกรทมิน Phantom Blaster Diablo ของคุณทำการ stride เลือก retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ สี่ใบ จากนั้นอัศวินแห่งศึกเลือดโดริน ใน turn คุณ ถ้า vanguard คุณเป็นการ์ดเกรด3หรือสูงกว่า ที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ด unit นี้บวก 2,000 ความสามารถ auto เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้า unit นี้ถูก boost โดย unit ที่มีคำว่า Cordus ในชื่อการ์ดเลือกหงายการ์ดบน damage zone ของคุณหนึ่งใบ ตัวนี้สำคัญมากเอาไว้หงายการ์ดบน G zone เอ้ย damage zone ขออภัยครับ ต่อมาเกรด2สตรีแห่งราตรีมืดมิดเนฮาskill ของมันคือ counter blast 1เมื่อ unit นี้ทำการโจมตี vanguard ถ้า unit นี้ถูก boost สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค้นหาการ์ดเกรด1จากกอง และ call ลงมา ต่อมาเกรด2โล่นอกรีตแม็กนี่ก็คือแม็กรีดนะครับ เมื่อ intercept บวก10,000ให้มา2ใบ จากนั้น Dark Heart Trumpeter ครับ soul blast 1เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคุณเป็นการ์ดเกรด3หรือสูงกว่าที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค้นหาการ์ดเกรด1หรือต่ำกว่าที่ไม่มีชื่อ Dark Heart Trumpeter จากกองการ์ดคุณหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard ให้ตัวนี้ให้มา3ใบ โอเค ต่อมา ปราดทมินชาลอนนะครับผม ก็ เลือกตัวนี้ skill auto เลือก stand การ์ดเกรด3บนมือคุณหนึ่งใบ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard จากมือคุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค้นหาการ์ดเกรด3ที่มีคำว่า Blaster Dark ในชื่อการ์ดของกองคุณหนึ่งใบ และนำขึ้นมือคุณ สลับกองการ์ดจากนั้นทิ้งการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบ และจ่ายค่า cost ในขณะที่คุณ retire rear guard ของคุณเพื่อเป็นคำ cost ให้ความสามารถของ unit คุณ ถ้า vanguard คุณเกรด3หรือสูงกว่าที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ด เมื่อ retire unit นี้สามารถถือว่าได้เป็นการ retire การ์ด2ใบ ต่อมาอัศวินแห่งศึกอันหนักหน่วงคอดัสใน turn คุณเนี่ยถ้าถูก boost ใน turn คุณถ้า vanguard เป็นการ์ดเกรด3หรือสูงกว่าในชื่อการ์ด unit นี้บวก 2,000 เมื่อ unit นี้ boost ให้คำว่าโดรินเนี่ยในชื่อการ์ด unit นี้เมื่อ boost ได้รับ 2,000 โอเคนั้น Perfect Guard แม่มดน้อยกะโหลกเวลานก็ Perfect Guard นั่นแหละทิ้งการ์ดหนึ่งใบ มาตัวเริ่ม Full Blast Blade นะครับผม ก็ผู้เริ่มต้นก็คืออยากให้เป็น rear guard ได้ G break 1 Counter Blast 1นำ unit นี้เข้าสู่ soul ของ vanguard ค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Blaster ในชื่อ จากการ์ดกองการ์ดของคุณไม่เกินหนึ่งใบแสดงและนำขึ้นมือจากนั้นสับกองการ์ดจากนั้นก็เป็น critical ปกติ อันนี้ทุกทุกเอ้ย critical trigger จะให้มา 8 ใบ รู้สึกว่าจะไม่ให้ stand trigger คือทุกแบบเนี่ยจะมีฟอยล์อย่างละหนึ่ง ถ้าเกิดอยากให้เป็น foil deck เนี่ย ก็แนะนำซื้อมา 4 กล่อง แต่ว่าปกติก็ไม่ได้เน้นฟอยล์หรอก 4 กล่องนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะ กล่องละประมาณ 700-800 4 กล่องก็ประมาณ 4 ก็ประมาณ 2,000 ได้อะ2,000กว่า โอเค ต่อมาก็จะเป็น sleeve sleeve ก็จะเป็น sleeve สกาโมลี่เล่นสวยเลยแหละ ลองใส่ดู ใส่กับบัสเตอร์ดาร์นี่สวยเลยนะ พอใส่ปุ๊บโจมตีแล้วมาดูกล่อง กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบเปิดปิดปกติ ขอรีวิวแค่ด้านนอกก็พอนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ โอเค การรีวิวในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ